ไทรทันตัวสูงพร้อมลุยทุกสภาพอากาศ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเวฟสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะครับ โชว์รูม รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกนะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมเรามีตัวรถมานำเสนอนะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ Mitsubishi ไทรทัน Cab สองจุดห้า จี แอล เอส นะครับ เป็นตัวยกสูง เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยครับผมไป ในส่วนของด้านหน้ารถนะครับ ไฟตาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ และด้านล่างมีไฟตัดหมอก กระจังหน้าแบบแต่งนะครับ ชุดหน้าชุดแต่งมาจากโรงงานแท้ๆเลย ไทรทันคันนี้นะครับ จะมีซุ้มล้อให้ด้วยนะครับ มาจากโรงงานโดยเฉพาะเลย และล้อเป็นล้อแม็กของ Mitsubishi โดยตรง กระจกมองข้างสีดำตัดกับตัวรถสีขาว พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ รถคันนี้แถมกันชนท้ายจากโรงงาน Mitsubishi ให้ด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งที่มาครบๆเลย สีดำตัดเข้ากับตัวรถสีขาวมากๆเลยนะครับ มือเปิดกระบะเป็นสีดำและแถมกล้องหลังมาให้ในตัว โคตรเท่ และไฟท้ายมาในรูปทรงสวยงามสไตล์ Mitsubishi ไทรทัน รถคันนี้เป็นแบบ Open Cab เปิดแคปได้ ร้านของเราได้มีการแถมพรมกระดุม และเบาะรถคันนี้เป็นเบาะหนังสีส้ม สไตล์ไทรทัน ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ รถคันนี้เป็นแบบหน้าจอแบบสัมผัส เลขไมล์รถคันนี้มาเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น เราก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ร้านของเราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ไส้กรองอากาศด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงแบตเตอรี่ด้วย นะครับผม สังเกตดีๆนะครับลูกค้านะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ จุดบาร์กนะครับ จุดทุกจุดบาร์กทุกจุดยังอยู่ครบนะครับ คือรถใช้งานน้อยมากๆ พร้อมขายมากๆจริงๆนะครับคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Mitsubishi ไทรทัน สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus รถปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ร้านของเราก็มีบริการทำสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ และถ้าผลอนุมัติก็มีบริการส่งมอบรถยนต์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านถึงที่เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ร้านของเรามีสองสาขานะครับ สาขาแรกนะครับอำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือขวามือนะครับ จังหวัดสระแก้ว สาขาที่สองนะครับอำเภอพานทองบ้านเก่าซอยสิบสอง จังหวัดชลบุรีครับผม อยู่ใกล้สาขาไหนก็เข้าไปได้ที่สาขานั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า หก เก้า หก สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์ผมเองนะครับ เว็บสมชายคาร์เซ็นเตอร์อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวนำรถคันนี้ไปขายกับลูกค้าก่อนนะครับผม ช้าหมดนะครับ รอไม่ได้แล้วนะครับผม ไปแล้ว
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย